สวัสดีครับพี่หมออุ่ย TAROTมาแล้วนะครับ คนที่คุณ กำลังคิดถึงอยู่ตอนนี้นะครับ เขาเนี่ยเป็นเนื้อคู่ของคุณจริงๆหรือเปล่านะครับ มาดูกัน ในความสัมพันธ์จริงๆแล้ว ดูค่อนข้างที่จะ ดูค่อนข้างที่จะเป็นคู่ที่ ต้อง อยู่ห่างกันนะครับ อ่า แล้วก็ คอยเป็นเขาเรียกว่าอะไร คอย คอยเป็นห่วงเป็นใยกันนะครับ อืม อาจจะไม่ได้คู่กัน อยู่ด้วยกันตลอดเวลานะครับ เออ บางที รักกันจริงนะครับ ไพ่ก็ขึ้นมาว่ารักกันจริง นะ แต่ว่าอาจจะต้องเป็นคู่ที่จะต้องอยู่ห่างกัน เพราะฉะนั้นสามารถบอกลงไปได้เลยว่า คุณน่ะเป็นคู่กับเขาจริงๆนั่นแหละครับ